เอาครับเดี๋ยวในข้อนี้นะครับเราจะมาดู หารากที่สามของยี่สิบเจ็ดนะครับส่วนพันนะครับตัว หนึ่งพัน นะครับ a กำลังหก b กำลังหกหารากที่สามนะครับเป็นรากบวกนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่ายากข้อนี้นะครับเพียงว่าติดเศษส่วน มันดูว่าน่ากลัวหน่อย แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลย ขั้นแรกนะครับเรามาดูที่ตัวเลขก่อนนะครับมาดูที่ตัวเลขนะครับ เราจะแบ่งตัวนี้ออกมาเป็นตัวประกอบนะครับ เริ่มจากยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดนี่มีอะไรประกอบกันบ้างครับ เกิดจากอะไร สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม สามคูณสามได้เก้า เก้าคูณ เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดเห็นไหม สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดอ่าส่วนด้วยเท่าไหร่นะครับส่วน หนึ่งพัน หน่วยสิบร้อยพันนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็คือสิบคูณกันกี่ตัวครับสามตัวใช่ไหมสิบคูณสิบได้ร้อยใช่ไหมครับ สิบคูณสิบได้ร้อย ร้อยคูณสิบก็ได้พัน เห็นไหม ยากไหมไม่ยากนะอันนี้ถ้าเทียบออกมาแล้วก็เป็นสามส่วนสิบกี่ตัวครับ เป็นสามส่วนสิบกี่ตัวครับ เป็นสามส่วนสิบกี่ตัวครับหนึ่งตัว สองตัวสามตัวเห็นไหมสองตัวสามตัวนะครับ เป็นสามคูณสิบสามตัว นะครับแสดงว่า ยี่สิบเจ็ดส่วนพันนี่คือสามคูณสิบกี่ตัวนะครับสามตัวก็คือสามส่วนสิบ ทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสาม นะครับเห็นไหม เราต่อไปเรามาดูอีกตัวอีกตัวหนึ่ง a กำลังเท่าไหร่นะครับ a กำลังหก a กำลังหกนี่คืออะไร a กำลังหกถ้าเราจะทำให้เป็นกำลังสามเหมือนกับตัวนี้เห็นไหมเรากำลังเอาสามไปข้างนอกเอาสามเอาอยากเป็นกำลังสามก็เอาสามหารซะเห็นไหม หก สามหารหกได้กี่ครั้งครับสองครั้งก็คือ a กำลังสองวงเล็บยกกำลังสาม เห็นไหม แบ่งเป็นสามส่วนเท่ากันก็เอาสามหารนะครับเห็นไหม อันละสอง อันละ มี a สองตัวยกกำลังสามเห็นไหมครับ ส่วน b ก็เหมือนกันนะครับ b กำลังหกก็ได้ทำนองเดียวกันก็คือ a b กำลัง b กำลังเท่าไหร่นะครับ b กำลังสองวงเล็บยกกำลัง สาม โอเคนะครับอันนี้ง่ายๆเรามาดูเลยครับเรามาแทนค่ากันเลย นะครับยี่สิบเจ็ดส่วนพันแสดงว่ายี่สิบเจ็ดส่วนพันเรามาหาตรงนี้แล้วได้เท่าไหร่นะครับได้สาม ส่วนสิบนะครับทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่นะครับยกกำลังสาม นะครับ a กำลังหก a กำลังหกได้เป็นอะไรครับ a กำลังสองวงเล็บยกกำลัง สาม แล้ว b กำลังหกนะครับ b กำลังหกก็คือ b กำลังสอง วงเล็บยกกำลังสามนะครับ ตรงนี้แบบนี้นึงเดี๋ยว มาดูต่อนะครับตรงนี้เนี่ยเราเห็นแล้วนะครับเมื่อเราใส่รากลงไปนะครับเมื่อเราใส่รากลงไปก็ไปได้ได้หารากที่สามนะครับมีสามตัวนะครับเห็นไหมยกกำลังสามทั้งนั้นเลยมีสามตัวเอาออกมากี่ตัวเอาออกมาหนึ่งตัวเพราะฉะนั้น ในพจน์แรกนี่คือสามส่วนสิบใช่ไหมครับยกกำลังสามก็ได้เป็นออกมาเป็นสามส่วนสิบนะครับตัวที่สองก็คือ a กำลังสองยกกำลังสามก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ a กำลังสองอันนี้ก็เหมือนกันครับได้เป็น b กำลังเท่าไหร่นะครับ b กำลังสองเห็นไหมครับ ยากไหมไม่ยากนะมีสามตัวเอาออกมาหนึ่งตัวเห็นไหมเอาออกมาหนึ่งตัวก็ได้คำตอบแล้ว แยกตัวประกอบอย่างเดียวนะครับ